สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีทุกคนเลย เรามาเปิดแพ็กเกจกันดีกว่า <laughs> แต่ว่ายังไม่ได้ทันได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ เติมแพ็กเกจเริ่มต้นไป แต่ว่ายังไม่ได้ทันทำภารกิจเลย มาทำภารกิจไปพร้อมกันทุกคน อ้าว เอาอยู่นี่ ใช้ขนนกหนึ่งอัน ภารกิจในการเปิดก็คือใช้ขนนกหนึ่งอันนะทุกคน <laughs> อ๋อ ไม่ชอบเลยอะ กับตอนเปิดตอนกลางคืนนะ เพราะว่าเซิร์ฟมันชอบหมุน คือเซิร์ฟชีหมุนฉ่ำคำหอม คือเที่ยงคืน 15 นาที มีคนพร่ำเพ้ออยู่ มีคนคิดถึงอยู่ คือโอเค หูก็จะมาได้ <laughs> กด skill กด skill กด เอ้ย ไม่ใช่กด skill กดเล่นด่าน <laughs> โอเค มา ปิ้ว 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 <laughs> ปิ้ว ชึบ ชึบ <laughs> มาลุ้นกันทุกคน มาลุ้นกัน อันนี้ก็เล่นประมาณวันกว่า เกือบวันหนึ่งแล้วก็ประมาณนี้ทุกคน วันหนึ่งก็ไป ถือว่าไปได้ไกลอยู่นะ เกือบวันหนึ่งอะ มา <laughs> จึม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  เราจะให้ชีกระโดดห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ กระโดดครั้งที่ห้ากด หลับตา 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 ตัวอะไรอ่ะธาตุขอให้ไม่ใช่ธาตุปกติก็พอ ขอให้เป็นแสงหรือมืดอะไรก็ได้ yes เยลลี่ โอเค ไม่ได้ดีที่สุดแต่ถือว่าได้อยู่ <laughs> ถือว่าเอามาช่วยเล่นด่านได้ทำเยลลี่ โอเคมูลเยลลี่ ต่อไปผสมอุปกรณ์ครั้งหนึ่ง อุ้ยเผื่อไปกด <laughs> ถือว่าได้อยู่ ผสมอุปกรณ์ครั้งหนึ่ง โอเค หมุนช่ำคำหอม ชีหมุนช่ำผสมอุปกรณ์ <laughs> มีอะไรให้ผสมไหมเนี่ย อุ้ยมีอยู่ มีอยู่ มีอยู่ที่แปลว่ามีอยู่ ผสมไป คางูระ <laughs> มา สุ่มอุปกรณ์ สิ่งที่อยากได้ที่สุดคือผ้าคลุม ถุงมือ หรือไม่ก็ไม้กระทาซัลลี่ ก็ได้ หรือไม่ก็อันนี้ก็ได้ กำไลโคนี่ หนึ่ง สอง สาม เปิด โอ้โห ได้หมวกมา พลังชีวิตจาก skill ความเร็วในการเคลื่อนที่ คือไม่ได้เล่นตัวบิน <laughs> คือไม่ได้เล่นตัวบินไง ไม่มีตัวบินไง อันนี้เป็นธาตุไม้ ชีเป็นธาตุไม้ ชีวิชอชีชีวิสกา หมุนช่ำคำหอม ชีหมุน ชีหมุนช่ำคำหอม ฉันมีอีกหลายรายการที่ฉันจะต้องอัดคลิปอีกนะ แกจะมาหมุนช่ำอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวค่อยทำหลังไมค์แล้วกันนะทุกคน เซิร์ฟมันหมุนมากตอนกลางคืนของเกมเนี่ย ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคน ไว้เจอกัน บ๊ายบาย